ค่ะ สำหรับ โจทย์ปัญหาข้อต่อไปนะคะ ในเรื่องของ การบวกลบ คูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละ ในหนังสือแบบฝึกหัด สสวท ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หลักสูตรใหม่ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ บทที่สองค่ะ เรื่องของเศษส่วนนะคะ เป็นข้อที่ห้า ข้อนี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงการบวกลบคูณหาร ที่ ไม่มีวงเล็บให้มานะคะ แล้วเราจะเลือกทำอะไรก่อน เราจะเลือกหารก่อนหรือลบก่อน บอกเลยว่า ถ้าเราทำหารก่อนนะคะ คำตอบจะไม่เท่ากันกับที่เราทำลบก่อน เนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะมาแสดงให้ดูแล้วกันนะคะ พิสูจน์ให้ดูว่าทำหารก่อนได้คำตอบเป็นอย่างหนึ่ง แล้วทำลบก่อนก็ได้คำตอบอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งคำตอบไม่เท่ากัน อ้าว แล้วอันไหนล่ะ มันจะถูกต้องครูขาครูครับ เราก็มาดูกันนะคะ ตามหลักคณิตศาสตร์บอกว่า ถ้าเกิดว่ามี โจทย์ปัญหาระคนนะคะ ที่มีเครื่องหมายบวกลบคูณหารอยู่ในข้อเดียวกัน โดยที่ไม่มีวงเล็บมาให้ ให้เรายึดหลักการตามหลักคณิตศาสตร์ก็คือจะต้องให้ทำเครื่องหมายบวกคูณก่อนนะคะ คูณก่อนเป็นลำดับแรก จากนั้นลำดับต่อมาก็คือหารนะคะ หารเสร็จแล้วก็ค่อยมาบวก บวกเสร็จแล้วค่อยเป็นลบสุดท้ายนะคะ อ้าว มาดูกันทีนี้สำหรับข้อนี้ของเรา ข้อนี้ของเรานะคะ มีเครื่องหมายหารกับเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกทำที่การหารก่อนนะคะ อ่า เราก็จะทำหารก่อน เริ่มต้นจากการทำจำนวนคละนี้ให้เป็นเศษเกิน โดยการนำเก้าไปคูณสอง เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด แล้วนำสิบแปดไปบวกสี่ สิบแปดบวกสี่เท่ากับเศษยี่สิบสอง ได้เศษยี่สิบสองมาส่วนด้วยเก้านะคะ แล้วก็หารด้วยสองค่ะ สองตัวนี้ไม่ใช่สองธรรมดาเฉยๆ ไม่ใช่สองที่ไม่มีตัวส่วน แต่สองหรือเลขใดๆก็ตามที่เป็นเลข จำนวนนับเฉยๆนั้นนะคะ จะมีตัวส่วนเสมอ ซึ่งตัวส่วนของมันก็คือ หนึ่งนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ ลบที่อยู่ด้านหลังก็เอามันมาไว้เหมือนเดิมตามปกติ อย่าไปทิ้งมันนะคะ อย่าไปทิ้งมันไว้กลางทาง เก็บมันมาด้วยนะคะ อ้าว ต่อมาค่ะ หลักการของการหารเศษส่วนก็คือการเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณ แล้วตัวหารที่อยู่ด้านหลังให้กลับเศษเป็นส่วน จะได้จากเศษสองส่วนหนึ่งจะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองในทันที ลบด้วยเศษสองส่วนเจ็ดที่อยู่นอกวงเล็บเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป เศษ ยี่สิบสอง ส่วน เก้า คูณด้วยเศษ หนึ่ง ส่วนสอง อ่า ตามหลักการการคูณแล้วนะคะ เราให้นำตัวเศษคูณด้วยตัวเศษเลย และตัวส่วนคูณด้วยตัวส่วนเลยนะคะ แต่ในที่นี้เราสังเกตดูแล้ว เราเห็นว่ามีตัวที่สามารถ มีตัวที่สามารถตัดทอนกันได้นะคะ ตัดทอนกันได้หรือว่าหารกันได้นั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือ ยี่สิบสอง และสองนะคะ โดยใช้ตัวเลขใดล่ะมาตัดทอน นั่นก็คือเลข สอง นั่นเอง อ้าว ใช้ สอง มาหาร สอง นะคะ หรือ อ่า เทคนิคของเราคือ สอง คูณอะไรแล้วได้ สอง ค่ะ นั่นก็คือ สอง คูณ หนึ่ง นะคะ ต่อไป สอง คูณอะไรได้ ยี่สิบสอง สอง คูณ สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ มองดูอีกว่ามีจำนวนใดตัวเศษกับตัวส่วนใดที่สามารถตัดทอนกันได้อีกไหม ไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็นำตัวเศษมาคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนได้เลยนะคะ จะได้เศษ สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง แล้วก็ส่วน เก้า คูณ หนึ่ง นะคะ ส่วน เก้า คูณ หนึ่ง ส่วนตัวที่อยู่ด้านหลัง โอ้ยขออภัย อ้าว ลบหมดแล้ว เดี๋ยวนะคะ สักครู่หนึ่ง คูณ หนึ่ง และตัวนี้ก็คูณ หนึ่ง อ่ะ ส่วนตัวลบที่อยู่ด้านหลังก็เอามันมาเหมือนเดิมนะคะ จะได้ สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด ส่วนด้วย เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า ลบด้วยเศษ สอง ส่วน เจ็ด เท่ากับ อ่า ทีนี้เป็นการลบแล้วค่ะ การลบต้องทำยังไง การลบต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันค่ะ แล้ว เก้า จะคูณอะไรดี แล้ว เจ็ด จะคูณอะไรดีนะคะ จากการดูสูตรคูณแม่ เก้า และสูตรคูณแม่ เจ็ด พบว่าผลตัว อ่า ผลคูณนะคะ ที่ เก้า กับ เจ็ด มีร่วมกัน นั่นก็คือ หกสิบสาม นั่นเอง ดังนั้นเราจะทำ เก้า ให้เท่ากับ หกสิบสาม และทำ เจ็ด ให้เท่ากับ หกสิบสาม นะคะ จึงได้ว่า สิบเอ็ด ส่วน เก้า คูณ เจ็ด เท่ากับ หกสิบสาม เมื่อ เก้า คูณ เจ็ด สิบเอ็ด ก็คูณ เจ็ด ด้วย ลบด้วย เศษ สอง ส่วน เจ็ด เจ็ด คูณอะไรจะเท่ากับ หกสิบสาม ก็ เจ็ด คูณ เก้า เมื่อ เจ็ด คูณ เก้า สอง ก็ต้องคูณ เก้า ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่า บรรทัดต่อมาค่ะ เก้า คูณ เจ็ด หกสิบสาม เจ็ด คูณ เก้า ก็ หกสิบสาม เหมือนกัน ตัวเศษค่ะทีนี้ สิบเอ็ด คูณ เจ็ด เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด ลบด้วย สอง คูณ เก้า เป็น สิบแปด นะคะ ก็จะได้ว่าเศษ เจ็ดสิบเจ็ด ลบ สิบแปด ได้เท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 ตัวส่วนยังเหมือนเดิมนะคะ เป็น หกสิบสาม เหมือนเดิม ติ๊กตอก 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 รีหมดเวลา เจ็ดสิบเจ็ด ลบ สิบแปด เท่ากับ เท่ากับ ห้าสิบเก้า นะคะ ได้เศษ ห้าสิบเก้า ส่วน หกสิบสาม เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ ถ้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็สามารถตอบได้เลยนะคะ นั่นก็คือ สองเศษสี่ส่วนเก้าหารสองลบเศษสองส่วนเจ็ดเท่ากับเศษ ห้าสิบเก้า ส่วน หกสิบสาม นะคะ โอเค สำหรับข้อนี้นะคะ คุณครูก็จะขอเน้นย้ำว่าพวกเราห้ามลืมเด็ดขาดว่าลำดับที่หนึ่งในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ถ้าไม่มีวงเล็บให้นะคะ เราจะต้องทำเครื่องหมายคูณก่อนเป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ ต่อมาก็คือเครื่องหมายหารเป็นลำดับที่สอง แล้วก็เครื่องหมายบวกเป็นลำดับที่สาม สุดท้ายลำดับที่สี่คือเครื่องหมายลบนะคะ อ่า ขอฝากกันไว้ด้วยค่ะ